หมุนอ๋อ นี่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 
อ๋อมันลงมันลงเองครับ
ไอ้ฝั่งนู้นมันจะลงนะครับ ฝั่งโน้นพอมาถึงฝั่งนี้แล้วมันจะจะขึ้นนะครับ โอ้โห ฝุ่นเอาเรื่อง อ่ะสวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube ด้วยนะครับ อยู่กับ รถอะไรเอ่ย รถอะไรพี่
รถปัดใบอ้อย
รถปัดใบอ้อย แต่ว่า ต่อเข้ากับ เพา พี ที โอ นะครับ ตัวนี้ อ่าอย่างที่ผมไปถ่ายฟอร์ดมาหนที่แล้วนั้น ใช้กิ่งเอานะครับ พี่เขาเขาเรียกอย่างที่ทางฟอร์ดเขาเรียกอะไรนะพี่ เป็นจานนะ
เป็นล้อเป็นล้อกิ้ง
อ๋อ
ล้อสี่ล้อนั่นแหละ
ครับ แต่นี่มันเป็น ต่อเพา
อันนี้เอี่ยมกว่า
อันไหนเอี่ยมกว่าพี่
อันนี้เอี่ยมกว่า
อันนี้เอี่ยมกว่า โอ้แต่เอี่ยมจริงนะ อันอันอันนี้กับอันโน้นอันไหนไวกว่ากันพี่ฟอร์ดกับอันเนี้ย
อันโน้นน่ะมันวิ่งไวกว่า
อันโน้นวิ่งไวกว่า แต่นี่เอี่ยมกว่า อืม
พอรถไถ
พี่สันเคยมาถ่ายไปทีนะครับ แต่ปีที่แล้วผมมาไม่ทันพี่สัน เท่าไหร่นะพี่แพงไหม
เก้าหมื่นห้า
เก้าหมื่นห้าอืมมันมันทำงานโอ้เสียดายนะ ผมมาไม่ทันตอนพี่ก็ทำงานนะครับ ผ่านไปรีบจอดเลย
นั่นแหละ ข้างถนนเลย
ไกลไหมพี่จากนี้ไปไกลไหม
เลยวัดสุขสำราญไปหน่อยนะ
อ่าแล้ว ไม่ทันตอนตอนก่อนกวาดนะครับ เดี๋ยวดูพี่ตอนตอนเขาเก็บ ถอดเสียบ อ๋อถอดทีละดุนเหรอพี่
ไปงี้ก็เต็มทาง
<laughs> ไปอย่างนี้เต็มทางแน่นะครับ อ๋อใช้ใช้น็อตล็อก อืม บึ๊บ
เป็นหลักน็อตนะครับ
อ๋อน็อตนี่ มีที่เสียบนะครับผม เก้าหมื่นห้านะพี่
เริ่มให้
อืม ข่วงเผาพีทีโอรถเล็กกันนี่ไปไหวไหมพี่
หนัก
หนัก ก็ได้แค่ห้าสิบแรงขึ้นไปอ๋อ
ห้าสิบก็แทบจะนานแล้วมันช่วงมันยาวไง
โอ้ ครับ
มันหนักที่ตรงช่วงมันยาว
อ๋อ
สี่สิบไม่ไหว
ไอ อันนี้มันเป็นคล้ายๆหนวดกุ้งรถเกี่ยวนะครับ
มา
ใครครับเนี่ย อ๋อพี่สันเหรอ อ๋อนี่พี่สันนะครับ โอ้อ๋อนี่ยกขึ้นไปเก็บแบบนี้
แล้วมันกวาดตรงไหนต่อพี่
หน้าสุขสำราญ
อ๋อ
ไอผมอะไร
อืม
เราเราเอาล้อกลับมาคืนใหม่ ทำไงตอนนี้
ก็ คืน
คืนไปแล้วเหรอคุยกับคนแล้วเหรอ
เออ
ไม่เคยเห็นเหรอพี่
ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นนะครับ
เนี่ยอันนี้ตัวรับสัญญาณเนี่ย
อันนี้เป็นเสาอากาศนะครับ
เออรับสัญญาณแล้วก็ต่อ
อ่าตัวนี้
เนี่ยไปต่อปลั๊กไฟมาที่นี่นี่
ทีวี
ฮะ
ถามนักรีวิวนี่นี่คือสายไฟ
อ๋อนี่ก็สายไฟ
ถ้าถึงเวลาลงหน้างานเราก็จะไปจำลงฝั่งนี้
อ๋ออืม
เออ รู้เปล่า
ก็เพิ่งเขารู้เพิ่งรู้นี่แหละมันรู้เพราะพี่สันนี่แหละ เออ เดี๋ยวเก็บนะครับเดี๋ยวไปดูตอนพี่เขาลงทำงานอีกทีนะครับ
โอ้
ยอด คุมแรง
รถ กวาดใบอ้อย
อ่าถึงแล้วนะครับ ถึงสถานที่ถ่ายแล้วตัวติดประกอบก่อน
เฮ้ยพี่สันไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ฮะ
อยากเห็นไวๆอ่ะ
เดี๋ยวเราประกอบอยู่ครับ
ได้ mark ไว้ไหมพี่อันไหนคือ
เออ
ใส่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ใส่ได้เลย
หนัก
หนักปะจะจะจิ้งเงาดึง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 นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเหมือนกับกวาดเอานะครับ
อืม
สามหมื่นเอ้ยเก้าหมื่นห้าพันนะครับ
ดูแอร์
บริษัทที่ติดอยู่ข้างเลยไงพี่ติดเนี่ยเหรอ
สยามอินพลีเมนต์อ๋อสยามอินพลีเมนต์กว่าเขาก็ดังเรื่องผานเนี่ย
อืม บริษัทสยามอินพรีเมนต์จำกัดนะครับ
ใบเบยนี้หมด
อืม
บริษัทใหญ่
ไม่เดี๋ยวดูตอนพี่ก็ทำงานครับ
อินพลีเมนต์ก็ดังพวกผานพวก
ใส่น็อตตัวเดียวเหรอพี่ไม่ไม่ต้องขันเหรอไม่ไม่หลุดเหรอพี่
ขี้เกียจขัน
ไม่เกียจ
ช้า
ขาดช้า
มีขี้เกียจขันด้วย
เพราะยังไงมันก็ไม่หลุดอยู่แล้ว
อ๋อใส่เข้าไป นี่นี่นะครับเสียบบอก เนี่ย
นี่บางตุ้มครับพี่โลก ได้เก้าหมื่นห้า
อืม
ใส่ได้สองฝั่งเลยเหรอ
เออมันมีเสาอากาศ
ฝั่งเดียวฝั่งเดียว
เสาอากาศ เอาไว้กันกันใบกระเด็นยังไงนะพี่ออกข้างเหรอ
ไปไง
เนี่ยนะเสาอากาศเลยนะ
ถ้าเราขวางไว้มันกระเด็นไปไกลไง
อืม
พี่ต้องเอาลงอีกไหม
อ๋อใบนี้นะครับ
ต้องเอาลงอีกไหม
ลง
อ๋อนึกว่าจะคาไว้อย่างนี้
เอ้ย
อ๋อจะเอาลงอีกนะครับ
เขาไว้จูนล่องหรือเปล่าจูนล่องอ่ะ
แล้วทำไมมันมีฝั่งเดียวอ่ะหรือว่าเรากวาดแค่ฝั่งเดียว
ฝั่งเดียวอันนู้นกันพวก ต้นไม้เผื่อโดนต้นไม้
อ๋อ
อืม
นี่นะครับ
มีไม้เหน็บด้วยเหรอพี่
ให้มันสูง
อ๋อ
ต่ำ
นี่นะครับ
อ๋อจะอยู่ทรงนี้
หักไปหลายอันแล้วต่ำจัดมันสูดินไป
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเกิดว่าเราเอาเอาเอาอันนี้ออกแล้วก็ใส่เป็นชิงช้าได้ไหมเหมือนม้าหมุน
นี่นะครับ ห่างจาก พื้นนะครับผม
เดี๋ยวให้พี่สั่งนั่งนะ
ให้เด็กเล่นเนาะ เหรอ
ไฟเครื่องไว้ทั่ว
อ๋อพอ
ไหนไหนพี่พี่ลองหมุนช้าๆได้ไหม
เฮ้ยผมเรียนลองค่อยๆหมุนก่อนนะ
เฮ้ยเนี่ย
พอมาถึงรอบนี้มันจะยกคายใบ
มันยกขึ้นนะครับท่านผู้ชม
อ่า
พี่ค่อยก่อนนะ เออ
ทำไมมันทำงานยังไง
อ๋อหมุนอ๋อนี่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 
อ๋อมันลงมันลงเองครับ
โอ้
ไอ้ฝั่งนู้นมันจะลงนะครับฝั่งโน้นพอมาถึงฝั่งนี้แล้วมันจะจะขึ้นนะครับ
โหมันเองอ่ะ เฮ้ยเท่มาก
เออ
เหมือน ม้าหมุนเลย
อืมลองขึ้นได้พี่สารลองขึ้นไปเนี่ย อ๋อนี่ตัวนี้ทำหน้าที่กันนะครับ
จะกวาดเลยไหมเนี่ย
มีปักแขนด้วย ตัวนี้ทำหน้าที่กันไม่ให้นี่นะครับกันไม่ให้ฟางมันนี่นี่นี่ดูนะครับ
งานหน่อยนะครับ
โอ้โหฝุ่นเอาเรื่องนะครับผม
ลมมาเรา
เหมือน
โอ้เยี่ยมนะครับ
เหมือนกงจักรอ่ะ ไปแล้วโอ้โห
โอ้ยสุดยอด
สันจะเข้าไปใกล้นะ เดี๋ยวมันจกพี่สันเข้าไปด้วย
เราเอาไปถึงพื้นดินเลยนะครับท่านผู้ชมนะนะ
นี่นะครับ เตรียมไปเลยนะครับผมนี่ ฝั่งตะแกรงก็จะอยู่ฝั่งทางด้านขวานะครับขาไป
อ๋อนั่นไงพี่
อ่าเหมือนเหมือนปั้นให้เป็นให้ให้คล้ายๆเป็นคันนานะครับ
ที่เขาบอกว่าการใบ
เออการใบนะการใบการใบมันกระจายออกนะสังเกตนะครับข้างข้างขวามือนะครับ ขวามือเราก็เห็นตะแกรงไอ้ที่ว่าเป็นคล้ายๆไอ้เสาอากาศน่ะ นี่นะครับ มาแล้ว ก็ผมลงในคลิปที่แล้วไปนะครับที่ว่าใช้ฟอร์ดกวาดใบนะครับ เขาถามว่าเอาใบอ้อยไปทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมีรถอัดมาอัดใบไปก้อนๆนะครับแล้วส่งโรงไฟฟ้านะครับผม โอ้ พี่คนขับก็อึดมากนะครับดูขี้ฝุ่น <laughs> สุดยอดอ่ะ เออโอ้
กวาดไปเลยรถอ่ะ
<laughs> ไม่ได้ โอ้อาจจะยุให้กวาดรถอ่ะ นี่อาจจะแปลกตาไปนะครับ ซึบ ก็ พี่เขาบอกว่าห้าสิบแรงเนี่ย ก็หนักๆแล้วนะครับ ถ้าจะใส่รถแรงน้อยกว่านี้ก็ไม่น่าจะไหวนะพี่เขาบอกมันหนักนะครับ เนี่ยไปเหมือนโอ้โหขี้ฝุ่น ท่วมรถไปเลยนะครับผม ขาไปขากลับเนี่ยไม่เห็นการทำงานเลยนะเดี๋ยวรอ อ่า ช่วง <laughs> พี่ก็ย้อนกลับมาอีกทีนะครับ รอบที่สองนะครับอันนี้รอบที่สอง สังเกตดูนะปั้นเป็นคะนาใหญ่ไปเลยนะครับผมเดี๋ยวรอรถมาอัดใบอีกทีนะครับ ราคาก็ เก้าหมื่นห้าพันนะครับ เก้าหมื่นห้าพันบาทนี่เป็นคันนาไปเลยนะครับ ถ้ารถเล็กเนี่ยไม่น่าไหวนะครับพี่เขาบอกว่ามันห้าสิบก็ออกจะหนักๆแรงหน่อย เหยียบ
งาม
เอาไปปั้นคันนาน่าจะได้นะเนี่ย
<laughs> เปลี่ยนใบอ่ะ
เปลี่ยนใบ
<laughs>
อนาคตผมว่าต้องมีปั้นคันนาแบบนี้แน่นะครับ
ไปสู้กับคนไทยได้แล้วครับได้หมด
บึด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  อ่าไปนะครับรอบที่สาม นี่นะครับประมาณนี้เลย อ่ะก็โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ